วันนี้ My Play Repeat บุกกังสดาลไนท์มาร์เก็ตมาดูกันว่าชาวมขชอบบอร์ดเกมไหนมากกว่ากัน
ชื่อแบมค่ะมาจากคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ซันวาศึกษาศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ปกติเล่นบอร์ดเกมอยู่
เล่นค่ะ
ว่าบอร์ดเกมไหน เพราะว่าอะไร
Werewolf ค่ะ เพราะว่าสนุกค่ะได้แบบเล่นกับเพื่อนหลาย ๆ คน ได้แกล้งกัน
อูโน่ค่ะ เพราะว่ามันได้แกล้งกันกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าน่าจะประมาณ 1,090 บาท
1,500ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ อยู่ CP ค่ะ
ชื่อบีมค่ะ อยู่ CPIT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ อยู่ CP จิตค่ะ
เคยเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เคยค่ะ เคย เคยค่ะ เคย
บอร์ดเกมที่ชอบแล้วก็ชอบเพราะว่าอะไร
เป็นเกมขุดเหมืองกับเพื่อนค่ะ ก็สนุกดี
Werewolf ค่ะ ได้ก็สนุกดี
เคยเล่นอูโน่ค่ะ มาเล่นง่ายดี
เท่าไหร่เอาคิดว่าเท่าไหร่เอา
1,200
มันเท่าไหร่คะ
เฉลยบอร์ดเกมกล่องเนี้ยเพียง 990 เท่านั้น แต่โปรเนี้ยถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะ